I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โรมาโน่นะครับเปิดเผยลิเวอร์พูลยังไม่เข้าใกล้ในดีลของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่และจะไม่มีการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่สายข่าวการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังไม่ได้เข้าใกล้ในดีลการคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่สตาร์กองหน้าจากสโมสรฟูลแลมเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดและจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีหลายสำนักข่าวในประเทศอังกฤษต่างพยายามเชื่อมโยงนักเตะรายนี้กับลิเวอร์พูลและพยายามชี้นำว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ซึ่งทางโรมาโน่เองก็ได้ออกมายืนยันด้วยตนเองแล้วนะครับว่าเรื่องราวดังกล่าวมันไม่เป็นความจริง ผมขอยืนยันในเรื่องนี้เป็นสองประเด็นนะครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กองหน้าตัวเทพจากสโมสรฟูลแลมนั้นเป็นเรื่องจริงโดยลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามและส่งแมวมองของทีมงานดูความสามารถของกองหน้าในวัยสิบแปดปีรายนี้มาเป็นเวลานานแล้วและทีมงานลิเวอร์พูลรวมถึงเจอร์เก้นคล็อปต่างก็ประทับใจในฝีเท้าของกองหน้ารายนี้เป็นอย่างมากและมีการระบุออกมาอย่างชัดเจนนะว่าลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ให้ได้ในอนาคต อีกประเด็นก็คือแม้ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและอยากได้ตัวมาร่วมทัพแต่ในความเป็นจริงลิเวอร์พูลยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับดีลนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีการสอบถามใดๆทั้งสิ้นไปที่ฟูลแลมและยังไม่เคยยื่นข้อเสนอใดๆให้กับทางฟูลแลมพิจารณาตามที่ตกเป็นข่าวดังนั้นข่าวลือที่ว่าฟูลแลมไม่พอใจลิเวอร์พูลในเรื่องที่ว่าลิเวอร์พูลเคยฉกตัวฮาวิเอเลียตมาจากพวกเขานั้นจึงไม่เป็นความจริงและคดีนี้ศาลได้ตัดสินไปแล้วว่าลิเวอร์พูลต้องชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวเรียบร้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเรื่องความบาดหมางระหว่างสองสโมสรนั้นจึงไม่ใช่ประเด็นที่ควรนำมาพูดกัน โดยณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจับตาดีลนี้อย่างใกล้ชิดท่ามกลางความสนใจของหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่อยากได้ตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยทางโรมาโน่ก็คาดการณ์กันว่าการย้ายทีมของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นั้นจะไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนแต่ลิเวอร์พูลจะแสดงความจริงจังในดีลนี้และคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้และลิเวอร์พูลจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมตามที่ตั้งใจหรือไม่นั้นก็ต้องมารอดูกันหลังจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นข่าวที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังจะดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนั่นมันยังไม่ใช่ความจริง อาดัม ลาลาน่าเชื่อว่าอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ได้อย่างแน่นอน อาดัม ลาลาน่าอดีตกองกลางเทพม้วนของลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ย้ายมาค้าแข่งกับสโมสรไบรตันก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าโมซาลาห์อดีตกองหน้าเพื่อนร่วมทีมของเขานั้นจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเพราะมองว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่โง่ที่จะปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดในโลกย้ายออกจากทีมไปแบบง่ายๆด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่าพวกเขางกและไม่กล้าสู้กับค่าเหนื่อยตามที่โมซาลาห์เรียกร้องนะครับ เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ให้ได้ก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ทว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่เอเย่นของโมซาลาห์เรียกร้องมากถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทางผู้บริหารของลิเวอร์พูลมองว่าเป็นข้อเรียกร้องที่มากจนเกินไปและเป็นการทำลายกำแพงค่าเหนื่อยของสโมสรแบบไม่เหลือชิ้นดีโดยอดัม ลาลาน่าก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่าน Sky Sports โดยระบุว่าผมเป็นเพื่อนสนิทของโมซาลาห์ในช่วงที่เราทั้งสองคนค้าแข้งด้วยกันที่ลิเวอร์พูลผมรู้ดีมาตลอดว่าโมซาลาห์นั้นเป็นผู้เล่นระดับโลกและเขาก็เก่งมากๆแน่นอนว่าตอนนี้เขาได้ยกตัวเองขึ้นมาอีกระดับด้วยการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกซึ่งตัวผมก็มองว่าเขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมและทำได้ตามที่เป้าหมายของตัวเองได้วางเอาไว้มานานแล้วผมโชคดีมากที่มีโอกาสเล่นร่วมกับโมซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลถึงสามปีเต็มเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและความมั่นใจผมเชื่อว่าปรากฏการณ์ของโมซาลาห์ในตอนนี้กำลังทำให้ลิเวอร์พูลต้องกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาและจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้ตามที่ตัวเขาต้องการดีหรือไม่เพราะทางลิเวอร์พูลก็ไม่มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีถึงจะมีนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งและการที่จะทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมและมอบค่าเหนื่อยระดับที่สูงให้นั้นมันไม่ใช่ทางออกที่ดีและไม่คุ้มค่าเลยดังนั้นตอนนี้ผมจึงเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะต้องยอมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมซาลาห์และต้องยอมจ่ายค่าเหนื่อยก้อนโตตามที่ตัวของเขานั้นต้องการอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามในการต่อรองค่าเหนื่อยให้ลดลงมาอีกให้ได้มากที่สุดก็เท่านั้นเองและผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่โง่พอที่จะปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดของโลกออกจากทีมไปอย่างแน่นอนอดัมลาลาน่ากล่าวทิ้งท้าย เจอร์เก้นคล็อปทำนายอนาคตมาร์ตินเนลลี่ในฐานะกองหน้า wonderkid เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกโรงยกย่องกาเบรียลมาร์ตินเนลลี่กองหน้า wonderkid จากอาร์เซนอลว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงผู้มาพร้อมพรสวรรค์อันสูงส่งและจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ผมบอกตามตรงเลยผมไม่รู้ว่าเราจะหาแบ็คขวาที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้จากที่ไหนอีกทั้งเรื่องการผ่านบอลอันแม่นยำทุกรูปแบบจนไปถึงอิทธิพลต่อรูปเกมอย่างสูงสุดเจอร์เก้นคล็อปเปิดประเด็นกับลิเวอร์พูลเอโค แต่ต่อให้เทรนต์เล่นดีแค่ไหนผมก็มักจะได้ยินคนพูดวิเคราะห์ผ่านทีวีหรือตามหน้าสื่ออยู่ดีว่าเขาเล่นเกมรับได้อย่างย่ำแย่อย่างโน้นอย่างนี้โดยเฉพาะในเกมที่เราเพิ่งบุกไปชนะอาร์เซนอลในเมื่อวันก่อนซึ่งผมก็มองว่าคุณกำลังโฟกัสผิดจุดไปไกลมากๆเลยล่ะ ย้ำอีกครั้งนะเทรนต์เล่นได้อย่างสุดยอดเท่าที่จะทำไหวแล้วสำหรับเกมรับยากๆแบบนี้และเขาดูปั่นป่วนเวลาเล่นเกมรับพวกคุณต้องดูด้วยว่าคู่ต่อสู้ของเขาคือใครเจ้าหนูมาร์ตินเนลลี่ใช่ไหมบอกเลยเด็กคนนี้เป็นกองหน้าดาวรุ่งที่มหัศจรรย์มากและผมสาบานเลยว่าเขากำลังมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่สุดๆรอเขาอยู่ ในระยะเวลาอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ถ้าหากมาร์ติเนลลี่ไม่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บรุนแรงไปเสียก่อนเขาจะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดและมีความสามารถเพียบพร้อมรอบด้านอย่างแท้จริงแน่นอนว่าการที่ดาวรุ่งสักคนจะเติบโตขึ้นเป็นผู้เล่นระดับท็อปของโลกมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งเรื่องการทำงานหนักด้วยความเหมาะสมการสนับสนุนจากสิ่งต่างๆรอบด้านและความมุ่งมั่นปรารถนาจากเจ้าตัวของตัวเองซึ่งมาร์ติเนลลี่ยังมีเวลาโลดแล่นอยู่บนวงการลูกหนังอีกประมาณสิบห้าปีแต่เขาจะยิ่งใหญ่มากๆภายในห้าปีนี้อย่างแน่นอน เอาใจไปเลยลูกพี่แฟนหงส์ปลื้มเจอร์เก้นคล็อปมอบของกำนันหลังทุบพาเลซ ได้ใจเด็กครับแฟนบอลลิเวอร์พูลยิ้มแก้มปรินะฮะหลังเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันเดินลงมาจากรถบัสสโมสรพร้อมแจกเบียร์ให้กับกลุ่มสาวก The Kop ที่ยืนรอส่งทีมกลับแอนฟิลด์หลังบุกสอยคริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสร้างความประทับใจให้กับเหล่าสาวก The Kop อีกครั้งเมื่อเดินลงมาจากรถบัสสโมสรเพื่อนำเบียร์มาแจก หลังช่วยเป็นกองหนุนในการนำพาหงส์แดงบุกปราบคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยหลังจบเกมดังกล่าวเดอะเรดทำแต้มไปแล้ว สี่สิบแปด คะแนนไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เก้า คะแนน แต่พวกเขานะครับแข่งน้อยกว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งนัด แน่นอนว่าชัยชนะในแมตช์นี้บรรดาแฟนบอลทีมเยือนต่างมายืนแสดงความยินดีกับทีมรักของเขาพร้อมส่งเสียงตะโกนอย่างมีความสุขในขณะที่รถบัสสโมสรเตรียมที่จะเดินทางกลับเมืองลิเวอร์พูลจากนั้นเรื่องที่สาวก The Kop ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเจอร์เก้นคล็อปเดินลงมาจากรถบัสพร้อมกับถือเบียร์ สองถึงสาม ขวดลงมาด้วยก่อนที่จะเดินไปหาแฟนบอลที่ยืนรอถ่ายรูปจากนั้นก็มอบของขวัญให้กับพวกเขาที่เดินทางมาเชียร์ทีมรักของพวกเขาก่อนที่จะกลับขึ้นรถงานนี้ทำเอากลุ่มแฟนบอลดังกล่าวแฮปปี้ยิ่งกว่าถูกหวยซะอีก อีกทั้งนะครับอดีตนายใหญ่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นคนที่ชื่นชอบการดื่มเบียร์เป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นคนเยอรมันและยังเคยเป็นทูตให้กับวอร์สไนเดอร์นะฮะเป็นเบียร์ชื่อดังของประเทศเยอรมันบ้านเกิดของเขานะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบสี่มกราคมนะครับ
Para toda la vida.
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ